สวัสดีครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาของสามนะครับวันนี้จะมาแนะนำยางขอบ สิบแปด ใส่รถตัวสูงนะครับ ราคาประหยัดนะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับชุดนี้เป็นยางบริดจสโตนนะครับดูเลอร์ เอช ที หกแปดสี่ นะครับถอดป้ายแดง ตัวนี้เป็นยางปลายปี ยี่สิบสาม นะครับยางปลายปี ยี่สิบสาม ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับนี่สภาพดอกยาง สวยๆนะครับตุ่มยุงตุ่มยังอยู่นะครับสี่เส้นยังอยู่นะครับ ตัวนี้ราคาพิเศษมากๆนะครับสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทพร้อมใส่พร้อมถ่วงให้เรียบร้อยนะครับใส่กับรถตัวสูงได้ทุกรุ่นนะครับที่เป็นขอบ สิบแปด นะครับ Fortuner Mu X Vigo Revo Titan Ford Ranger บี ที ห้าสิบ นะครับ Nissan Navara Terra ได้หมดเลยนะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด Bridgestone ปลายปี ยี่สิบสาม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับยังไม่รวมเทิร์นยางเดิมนะครับสนใจโทรสอบถาม ศูนย์แปดสี่ หกเก้าสอง สามแปดเก้าสอง นะครับร้าน Giant automax ลำลูกกาของสามนะครับยางมีหลายไซส์หลายเบอร์นะครับสนใจ ตัวไหนโทรมาสอบถามได้นะครับ